pH 7.14 ช่องเล่านิยายขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter 20.
สารรูปของคนที่กำลังจะกลายเป็นแม่
เตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ การต่อสู้ การทารุณทรมาน เนื้อหามีความโหดร้าย แบบเห็นอวัยวะ มีตัวละครน้องที่เสียชีวิต มีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศ การค้ามนุษย์ มีการแบ่งชนชั้นอัลฟา เบต้า และโอเมก้า หรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เฟลิกซ์ตัดสินใจกลับไปยังที่พักล่าสุดที่เขาเคยอยู่ โดยอาศัยยานพาหนะที่สะดวกที่สุดอย่างเรือในการเดินทาง เขาใช้เวลาทั้งหมด 4 วันเต็มด้วยกัน กว่าจะมาถึงที่หมาย และเมื่อถึงแล้วก็ยังต้องคอยระวังหน้าระแวงหลังตลอดเวลา เพราะเขากลัวว่าคนของไอ้ตีหัวทองที่เขาว่า หรือฮานจะยังคงอยู่ในหมู่เกาะดันชุน
เค
เฟลิกซ์เดินมือล้วงกระเป๋าเสื้อตรงมายังที่พักด้วยความรีบร้อน หัวใจของเขาเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ในตาเต็มเปี่ยมล้นไปด้วยความหวัง หวังว่าเครอาจจะกลับมารอเขาอยู่ที่นี่ กลับมารอที่บ้านของเรา เขาคิดเช่นนั้นมาตลอดการเดินทาง ถึงได้ตัดสินใจกลับมาที่นี่อย่างไม่คิดลังเล แต่ทว่า
เค
มันช่างเงียบเหงานัก เฟลิกซ์คิดว่าจะเจอเคลนั่งรออยู่ทางขึ้นบันไดห้องเหมือนอย่างทุกครั้งที่เจ้าเงือกเด็ก ชอบออกมานั่งรับลมยามกลางค่ำกลางคืน ทว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นมีแค่ความเปลี่ยวเปล่าและเศษใบไม้แห้งของต้นคอเดียที่ล่วงเกลื่อนพื้นสื่อให้เห็นว่าที่นี่ไม่มีใครพักอาศัยมาเป็นเวลานานแล้ว
นี่คุณ ใช่เจ้าของห้องหรือเปล่า
เสียงของหนึ่งสาววัยกลางคนดังขึ้น เธอเดินเข้ามาหาชายหนุ่มและมองอย่างไม่ค่อยมั่นใจ
เออ ครับ ผมเอง
เฟลิกซ์ถอดหมวกออกเผยให้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนจนเจ้าของที่พักอย่างเธอถึงกับร้องอ๋อว่าใช่จริงด้วย
หายหน้าหายตาไปไหนมาเนี่ย มันเลยกำหนดวันเช่าไปแล้วนะ คือผมติดธุระกะทันหันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ จู่ๆก็หายไปไม่บอกไม่กล่าวกัน แถมข้าวของก็ไม่เก็บกลับไปอีก ไอ้ฉันก็ไม่กล้าปล่อยให้คนอื่นเช่าต่อเลยทีนี้
เฟลิกซ์ถูกคุณป้าผู้เป็นเจ้าของที่พักบ่นยับถึงสาเหตุที่ผู้เช่าอย่างเขาหายตัวไปเกิน2 สัปดาห์โดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรไว้แล้วนี่ก็หมดสัญญาเช่าไปหลายวันแล้ว
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เฟลิกซ์ที่ปากหนักพูดคำว่าขอโทษออกไปถึง2 ครั้งด้วยกันแต่คุณป้าก็ยังไม่เลิกบ่นสักที
เฮ้ย จริงๆเลยนะพวกเธอเนี่ย
หญิงวัยกลางคนพูดจนน้ำลายหมดปากแล้วถึงได้หยุด
คือว่า ผมขอถามอะไรหน่อยสิครับ อะไรอีกล่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ คุณเห็นผู้ชายผมยาวสีออกเทาๆ มาเดินวนเวียนอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ
ผู้ชายผมยาวสีขาวอ่อนเทาที่เฟลิกซ์ว่าไม่ใช่คนมีอายุหรือตาแก่ยายแก่ที่ไหนแต่เขาหมายถึงเคล
ใคร เธอหมายถึงคนที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
หญิงคนนี้จำได้ว่าผู้เช่าห้องนี้มีกันอยู่2 คนแต่อีกคนเธอไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาสักเท่าไหร่แต่ก็จำได้แม่นจากลักษณะที่ไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ ทำไมอ่ะ ฉันไม่เห็นนะ แล้วนี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไงหึเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เธอมองเฟลิกซ์อย่างแปลกๆประหนึ่งว่าไอ้หนุ่มคนนี้มีพิรุธนะ
คือพวกเราทะเลาะกันนิดหน่อย แค่อยากรู้ว่าเขากลับมาที่พักหรือยัง
เฟลิกซ์กุเรื่องโกหกออกไปถึง2 เรื่องด้วยกันแล้วโดยใบหน้าและน้ำเสียงโทนปกติไม่มีออกอาการเลิ่กลั่กหรือสมองประมวลผลช้าเพราะคิดคำโกหกไม่ออกก็นะชีวิตของเขาเก่งอยู่แค่ไม่กี่เรื่อง
อ๋อ ทะเลาะกันอยู่นี่เอง
เธอพูดก็พยักหน้าดังว่าเข้าใจจึงไม่คิดถามหาเหตุผลอะไรต่อ
แล้วยังไงต่อ ที่พักจะออกไหม หรือจะเช่าต่อ
เฟลิกซ์ละสายตาจากยายแก่บ้านน้ำลายมองไปยังที่พักพิงสุดท้ายที่เขาเคยอาศัยอยู่กับเคลและตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ
ตอนนี้ยังไม่มีใครเช่าใช่ไหมครับ ก็แหงสิ ฉันไม่กล้าปล่อยให้ใครเช่า ก็กะว่าจะรออีกสัก2 หรือ 3 วัน ถ้าพวกเธอยังไม่มาก็ว่าจะขนข้าวของเครื่องใช้ของพวกเธอออกไปอยู่แล้ว แต่ก็โชคดีไป ที่ของพวกนั้นไม่ต้องลงถังขยะ งั้นผมขอเช่าต่อ กี่วัน 7 วันครับ อืม งั้นเรื่องค่าเช่าค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้แล้วกัน ตอนนี้มันดึกมากแล้ว
ยามนี้ท้องฟ้ามืดโปร่งพระจันทร์ลูกกลมโตทอแสงสีนวลสว่างไสวดูสงบงดงามแต่มันคงดีกว่านี้ถ้าค่ำคืนนี้มีเคลอยู่ด้วย
ครับ งั้นผมขอกุญแจห้องด้วยนะครับ อ้าว แล้วดอกเก่าไปไหนล่ะ หายครับ
เธอทำหน้าทำตาไม่พอใจ แต่ก็ยอมกลับไปเอากุญแจสำรองที่ห้องพักกลางของตัวเองมาให้เฟลิกซ์
ทำของหายฉันคิดเงินเพิ่มนะ
ยื่นให้ไปก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงชัดเจน ทำของหาย ทำของชำรุดก็โดนปรับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
เฟลิกซ์รับมาก็เดินขึ้นบันไดไป โดยพูดไว้แค่นั้น
เฮ้ย อีเด็กคนนี้นี่
อย่างที่รู้กันว่าเฟลิกซ์ไม่ใช่คนใจเย็นอะไรนัก เรียกได้ว่าเขาเป็นพวกอารมณ์ร้อนเลยก็ว่าได้ แต่ที่เห็นยังพูดจาดีมีหางเสียงอยู่ เพราะเขาในตอนนี้ไม่มีอารมณ์อยากทะเลาะกับใครทั้งนั้น หากแต่เป็นเขาตอนปกติ บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจถูกผู้ชายคนนี้ตบไปแล้วก็ได้ ภายในห้องเงียบสงัด ชายหนุ่มก้าวเท้าเดินไปในความมืดเพื่อเปิดไฟ แสงสว่างโทนอบอุ่นดวงเล็กๆแค่นี้สำหรับการอาศัยอยู่คนเดียวก็คงจะเพียงพอแล้ว
เออ ง่วงชะมัด
เฟลิกซ์ที่ต้องหลับอย่างหวาดระแวงมาตลอดการเดินทางบนเรือมาถึงก็โยนกระเป๋าสะพายที่ข้างด้านในมีเสบียงอาหารไว้บนเตียงนอน ใบหน้าที่ขอบตาเริ่มออกสีคล้ำ ชายตามองไปทั่วห้อง มันเงียบไม่มีแม้แต่เสียงการเคลื่อนไหวของฝีเท้า ไม่มีเสียงสะท้อนของคนที่รออยู่กลับมา ไม่มีเสียงน้ำในอ่างน้ำกระเพื่อม เขายืนอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว ภายในห้องที่เคยมีกันอยู่สองคน
เค ฉันกลับมาแล้วนะ
เหตุผลเดียวที่เฟลิกซ์ลำบากตรากตรำกลับมายังที่เดิม ทั้งที่รู้ว่ามันอันตราย เป็นเพราะเขายังมีศรัทธา เขายังคงเชื่ออย่างมั่นใจว่าเคลย์ยังมีชีวิตอยู่ และสักวันผู้ติดตามรูปงามจะกลับมาหาเขาในที่สุดท้ายแสนอบอุ่นที่เคยอยู่ด้วยกัน
ฉันปลอดภัยดี อย่างที่นายบอกเลย ว่าทะเลจะโอบอุ้มฉัน
เฟลิกซ์เดินไปยังตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อของเคลย์ไม่กี่ชุดห้อยอยู่ ฝ่ามือสัมผัสอย่างคะนึงหา ปากสั่น น้ำตาเริ่มคลอ
แต่ฉันก็เกือบตาย ถ้าไม่ได้คนแก่ใจดีที่แต่งตัวเป็นหมอช่วยไว้
สะบัดหน้าสูดน้ำมูก ปาดเช็ดหัวตาที่น้ำกำลังจะไหลออกมาก่อนจะเดินไปที่ห้องอาบน้ำ
ตาแก่นั่นใจดีมาก เขาไม่เพียงแต่ช่วยฉัน แต่ยังช่วยอีกหนึ่งชีวิตในท้องน้อยๆของฉันอีกด้วย
หยุดยืนอยู่หน้าอ่างอาบน้ำที่มีน้ำเค็มอยู่ประมาณครึ่งอ่าง สัมผัสหน้าท้องน้อยๆของตนที่ได้กล่าวมาอย่างไม่ค่อยมั่นใจนัก เพราะเขายังคงไม่ปักใจเชื่อคำพูดของริเชอร์เท่าไหร่นัก เรื่องที่ว่าในนี้มีเด็ก
ถ้าข้างในนี้เป็นลูกของนายจริงๆ ฉันก็จะเก็บไว้ แล้วรอจนกว่านายจะกลับมา
น้ำในตาเริ่มเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมื่อสายตาของเฟลิกซ์เริ่มปรับการมองเห็นในที่มืด เขาก็แลไปเห็นวัตถุสีดำบางอย่างอยู่ใต้น้ำด้วยความสงสัยจึงเอามือลงไปควานมันขึ้นมา แล้วก็พบว่ามันคือเกล็ดปลา
เค
ทันใดนั้นเองน้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลพรากออกมาอย่างกับยับยั้งไม่อยู่แล้ว ที่เขาถืออยู่ในมือคือเกล็ดปลาสีดำขนาดเล็กเหมือนแผ่นเปลือกหอย มันยังคงสภาพของแข็งไว้ไม่ได้เปื่อยยุ่ย เฟลิกซ์ที่คาดว่าจะไม่เสียน้ำตากับเรื่องนี้ก็ประคองความรู้สึกไว้ไม่ไหว ปลดปล่อยความเสียใจออกมาผ่านน้ำตาอย่างทรมานใจ
เค
เพราะมันทำให้ความหวังของเขาชัดเจนยิ่งขึ้นในเมื่อเศษเสี้ยวเล็กๆของเคลยังคงอยู่ นั่นแปลได้ว่าเคลยังไม่ตาย เขายังไม่แตกสลายหายไปไหน ดังคำที่เจ้าตัวเคยว่า เรื่องกฎการตายของเผ่าพันธุ์เงือก และด้วยเหตุนั้นเฟลิกซ์จึงตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อจนกว่าเคลจะกลับมา ใน1สัปดาห์แรกที่เขาทำสัญญาเช่าห้องพักไว้ได้หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อย แต่บุคคลที่เขาเฝ้ารอก็ยังไม่กลับมา เฟลิกซ์จึงต่อสัญญาเช่าไปอีก1อาทิตย์ และอีก1อาทิตย์ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยใช้เงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายในการอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง ความตั้งใจของเฟลิกซ์ยังคงไม่ลดละ เขาพยายามทำทุกอย่างที่จะเอาเคลคืนกลับมา ทุกคืนในยามวิกาลเขาไม่เคยอยู่ติดห้อง ผู้ชายคนนี้จะออกไปที่ทะเล ลงไปในน้ำอันเย็นเฉียบ เรียกชื่อของเคลซ้ำแล้วซ้ำเล่า หวังอย่างลมๆแล้งๆว่าเคลจะปรากฏตัวขึ้นมาในร่างของเงือกเข้าสักวัน เฟลิกซ์ทำเช่นนั้นซ้ำๆทุกวันอย่างต่อเนื่อง แม้ในใจยังคงมีความหวัง แต่มันก็ช่างริบหรี่ยิ่งนัก เพราะเมื่อเวลาผ่านไปกว่า7สัปดาห์ หรือราวๆเกือบ2เดือน เคลก็ยังไม่กลับมาสักที
เออ มันเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ภายในห้องที่สกรปรกรกอย่างกับรังหนู เพราะขาดการทำความสะอาดมาหลายอาทิตย์ เฟลิกซ์ที่ยืนใส่เสื้อผ้าอยู่หน้ากระจกบานใหญ่กำลังมองตัวเองอย่างพินิจพิจารณาถึงหน้าท้องของตัวเองที่มันเริ่มยื่นโตออกมาเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด
ทำยังไงดี เราไม่เคยมีลูกนะ แล้วเราจะเลี้ยงเขาไหวเหรอ
เฟลิกซ์ที่ผมเผ้ายาวลงมาคลุมถึงต้นคอ เพราะไม่ได้ไปพบช่างตัดผมมาเป็นเวลานาน ยืนหมุนตัวมองตนเองในกระจก เขามีสรีระที่เปลี่ยนไป ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของร่างรู้สึกมาหลายอาทิตย์ก่อนแล้ว แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น เพราะนิสัยและการปฏิบัติตัวของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน เขาโหยหากลิ่นของเคลแทบจะตรอมใจตาย โหยหาผิวสัมผัสและลมหายใจพ่อของลูกในท้อง และสิ่งเดียวที่ยังคงกลิ่นของเคลไว้ ก็คือเสื้อผ้าของอีกฝ่ายที่เขาใส่อยู่ เขาใส่ไว้ตลอด แม้ถอดออก แต่ก็ไม่เคยซัก เพราะกลัวว่ากลิ่นของเคลจะหายไป อาการเช่นนี้ ภาษาปากเรียกว่าการทำรัง โอเมก้าในช่วงตั้งครรภ์ พวกเขาจะรู้สึกปลอดภัย เมื่อได้กลิ่นคู่ของตัวเอง
เอาจริงดิ เลี้ยงเนี่ยนะ ตัวฉันเองคนเดียวยังเอาไม่รอดเลย จะไปเลี้ยงใครได้
ชายหนุ่มพูดกับตัวเองในกระจก มองสารรูปของคนที่กำลังจะกลายมาเป็นแม่ ก็ทำหน้าสมเพชตัวเอง เขาในตอนนี้ยังต้องคอยระวังพวกคนของฮานอยู่เลย ยังใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ไม่มีการมีงานทำ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง และที่สำคัญ เขาตัวคนเดียว
เอ้ย สภาพ
ระหว่างที่อยู่ที่นี่ เฟลิกซ์พยายามไม่เครียดเพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคประสาทไปเสียก่อน แต่ตอนนี้เขากำลังคิดหนักว่าจะเอายังไงต่อกับตัวเองดี ซ้ำก็ยังคงไร้วี่แววว่าพ่อของเด็กในท้องจะกลับมา อันที่จริงเขาอยากจะอยู่ต่อที่นี่อีกสักหน่อย แต่ต่อให้เป็นการรอที่สูญเปล่า อีกกี่ร้อยกี่พันวันก็ไม่เป็นไร ทว่าปัญหาคือเด็กในท้องที่จะโตขึ้นเรื่อยๆ หากปล่อยให้ท้องใหญ่กว่านี้ เขาจะเดินทางลำบาก
อยากจะบ้าตาย
เขาไม่มีที่พึ่ง จะหันไปทางไหน ก็ไม่มีใครที่สามารถไว้ใจได้เลยสักคนเดียว แต่จะว่าไม่มีเลยก็คงจะไม่ใช่ เพราะเขาคิดออกอยู่คนหนึ่ง คนที่อาจช่วยแม่กับเด็กที่อีกไม่กี่เดือนจะได้เลิกออกมาชมโลกภายนอก และคนคนนั้นก็คือลิเชอร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง pH 7.14 เล่านิยาย เป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ writer เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอยอีบุ๊กอ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย